ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านก็บอกว่าพร้อมหนุนอปท.นะคะ 334 แห่งในพื้นที่ค่ะในการจัดงบประมาณนะคะซื้อวัคซีนโควิด -19 แต่ว่าจะต้องผ่านทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาก่อนกระจายฉีดวัคซีนให้ประชาชนในพื้นที่ป้องกันปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็ซ้ำซ้อนด้วยนะคะภายหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาค่ะได้มีการประกาศปลดล็อกวัคซีนโควิด -19 นะคะเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณซื้อวัคซีนโควิด -19 ได้โดยก็ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนประสานงานค่ะกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะและสบค.จังหวัดเพื่อที่จะกระจายการฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็ไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำของแต่ละพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะคะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนมากเลยทีเดียวถึง 334 แห่งก็แบ่งออกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอไปค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ1แห่งเทศบาลนคร1แห่งเทศบาลเมือง4แห่งเทศบาลตำบล85แห่งแล้วก็อบต.ค่ะ243แห่งด้วยกันแต่ละแห่งเนี่ยก็มีศักยภาพที่แตกต่างกันไปแน่นอนนะคะ
ครับ เดี๋ยวทีมงาน ภาพที่นำเสนอเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นข่าวของอบจ.และเทศบาลนะครับพร้อมจัด นี่ภาพนี้ฮะ นะฮะ ก็คือในส่วนของ
ท่านผู้ว่าค่ะ
ท่านผู้ว่า พร้อมที่จะสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
นะครับในการจัดสรรงบซื้อวัคซีนโควิด -19 นะครับหลังจากที่ปลดล็อกนะฮะโดยท่านผู้ว่านะฮะก็บอกนะฮะว่าการที่สบคปลดล็อกวัคซีนโควิด -19 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดสรรงบประมาณซื้อมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะซึ่งโคราชของเราเป็นจังหวัดใหญ่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่เป็นจำนวนมากแต่ละแห่งก็มีศักยภาพที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะดังนั้นการที่จะจัดซื้อวัคซีนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของแต่ละท้องถิ่นที่จะพิจารณานะคะซึ่งทางสบคจังหวัดพร้อมที่จะให้คำปรึกษาตอนนี้ค่ะก็บอกว่ามีท้องถิ่น1แห่งนะคะก็คืออบจ.นครราชสีมาที่มีงบประมาณพร้อมที่จะจัดซื้อวัคซีนได้แล้วส่วนท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยต้องไปหารือกันก่อนนะคะว่ามีความพร้อมหรือไม่เพราะว่าการที่จะจัดซื้อวัคซีนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะจัดซื้อกันเองนะคะแต่ว่าต้องมีการผ่าน หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะมีเสียงของท่านผู้ว่านะคะไปฟังกันค่ะ
ต้องเข้าใจครับว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยศักยภาพจะไม่เท่ากัน นะฮะแล้วก็แต่ละท้องถิ่นเองเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอิสระของแต่ละท้องถิ่น นะครับที่จะพิจารณาได้นะครับ อย่างจังหวัดของเราเองนะฮะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถือว่าเป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับ มีกำลังเงินเพียงพออย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนได้นะครับก็เป็นไปได้ที่ทางอบจ.จะขอสนับสนุนซึ่งเขาก็ได้เคยแจ้งความประสงค์ไปแล้วนะครับ นะฮะก็ การซื้อนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าเราจะซื้อได้โดยเสรีก็ต้องซื้อผ่านองค์กรของรัฐ นะซึ่งก็มีไม่กี่แห่งเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งผู้ที่จะขายเนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยก็คงต้องสอบคุณสมบัติเหมือนกันว่าพร้อมยังไงจะบริหารจัดการวัคซีนนั้นยังไงนะครับ ตัวเลขของวัคซีนสมมติว่าถ้าเกิดท้องถิ่นจังหวัดเราได้มาแล้วตามแผนการจัดสรรของ รัฐบาลนะฮะขณะเดียวกันถ้ามีตัวเลขของอบจ.เข้ามานะครับเราก็เอาทั้งสองตัวเลขมารวมกันอยู่ดี นะฮะแล้วก็ไปดูฮะกระจายออกไปครับอันนี้หมายถึงว่าเราต้องคุยกับทางอบจ.ด้วยนะครับแต่คิดว่าคุยกันได้ฮะ คงจะไม่ให้อบจ.บอกจะไปลงแค่อำเภอนั้นอำเภอนี้คงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะมากองรวมกันนะฮะแล้วก็จะกระจายไปตามทุกกลุ่มเป้าหมาย ผมเชื่อว่าวิธีนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็เพื่ออบจ.ด้วยครับ
ส่วนเรื่องการกระจายฉีดวัคซีนนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาความซ้ำซ้อนของวัคซีนที่รัฐบาลจัดสรรมา ให้แต่ละจังหวัดกับวัคซีนที่ท้องถิ่นจัดซื้อมา ก็ต้องนำตัวเลขของแต่ละท้องถิ่นนะครับมารวมกันที่สบคจังหวัดนะฮะหรือคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดโดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธาน เนื่องจากบางส่วนทางสบคจังหวัดนะฮะก็ได้มีเป้าหมายฉีดให้ก่อนอยู่แล้วนะครับเช่นกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยง7โรคเรื้อรังดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับ